สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์ศรีชัยครับ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศโรงพยาบาลอำนาจเจริญนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับโปรแกรมใช้งานนะครับ เป็นระบบแจ้งซ่อมออนไลน์ เกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงนะครับ เรามาดูตัวโปรแกรมกันเลยนะครับ โปรแกรมจะใช้ในระบบอินเทอร์เน็ตของโรงพยาบาลนะครับ โดยใช้ IE หรือว่า Internet Explorer นะครับ เป็นตัว ใช้งานนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับ วิธีการเข้าใช้งานนะครับ ก็ไปที่ระบบอินเทอร์เน็ตโรงพยาบาล ก็จะมีโปรแกรมใช้งานนะครับ ให้เลือกระบบแจ้งซ่อมงานซ่อมบำรุงนะครับ ก็ให้ คลิกเข้าไปนะครับ หน้าแรกนะครับ ก็จะแสดงรายการที่มีการแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าหน่วยงานในโรงพยาบาลนะครับ แจ้งซ่อมอะไรเข้ามานะครับ คลิกดูหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ว่ามีชื่อจากหน่วยงานหอผู้ป่วย วันที่แจ้งซ่อมอุปกรณ์อาการเสียนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนใบแจ้งซ่อมเดิมนะครับ จะมีอยู่3ส่วนก็คือส่วนผู้แจ้งซ่อม ส่วนของช่างก็คือช่างซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็งานพัสดุนะครับ วิธีการใช้งาน จะอธิบายพอสังเขปนะครับ ก็เข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหัวหน้างาน ก็ใส่ user password นะครับ วิธีการแจ้งซ่อมนะครับ ก็ไปที่แบบฟอร์มแจ้งซ่อม ก็ให้คลิกกลุ่มงานนะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับ เลขครุภัณฑ์นะครับ อาการเสียนะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลการแจ้งซ่อมนะครับ เวลาเมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ รายการแจ้งซ่อมก็จะมาแสดงที่หน้าแรกนะครับ นะครับ รายการแจ้งซ่อมที่เราส่งไป หรือว่าส่งแอร์ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ